เบิ่งแล้วรวยจะทำบุญด้วยค่ะค่ะ
ก็เข้าสู่งวดอยู่เดะล่ะ
เขาสงวดอยู่ <laughs> ค่ะปู่
เข้าสู่งวดอยู่แต่ว่างวดเมื่อกี้นี่ก็เป็นตัวตัดเล่นเนาะ
แม่ค่ะปู่
719ให้อยู่ดอกแต่ว่าคือออกลาวแล้วมื้อนั้น
กราบนมัสการนะคะปู่
เอาเจริญพร
ออกลาวก็ออกไทยได้คือเก่านะคะปู่
แต่ว่าเมื่อคืนวันที่26แม่ออกลาวเลยอันเนี่ย87 อ่ะ
78
เลขล่างอ่ะ
ค่ะ
87อ่ะ เนี่ยตัวเขียนเน้นล่างซ้ำเด้เพิ่นก็ถามอยู่มื้อนั้นเขามาว่ามีเลขลาวให้บ่ปู่ก็ว่าเอาพิจารณาเบิ่งโลดนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันก็มาอีหลีนะมาเข้าลาววันที่26แหม
ค่ะปู่
เด็กมาลาวเหรอแต่ว่าอีกันล่ะว่า
ค่ะ โอ้นี่ติดครับปู่
เขียนเอาตัวนึงก็ได้มันจะพูดสิได้บอก
นี่ เขาเล่านี่78
เข้าลาวแล้วตัวนี้
ค่ะ เขาเล่ากับเขาไทยได้คือเก่านะคะปู่
เข้าลาวกับเข้าไทยออก เพิ่นว่าถามหามื้อนั้นนะว่าเขามามีเลขกันลาวให้บ่นะ
ค่ะ
ปู่ก็ว่าเอาไปมันไปลาวก่อนก็ได้จังซี่นะ
ค่ะ
อยู่ในนี่ล่ะจังซี่นะ
ค่ะ
ก็เข้าอีหลีตัวล่ะวันที่26น่ะ
ค่ะ
เอา87บ่แม่นบ่ล่างซ้ำเข้าตรงๆเลยล่าง
ค่ะ
87 78
ค่ะ15 16ท่านแล้วนะคะเขามากะขอคนละ1ไลค์1แชร์ในเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะมื้อนี้ ถ้ามาหาปู่คือเก่าปู่เราฝันดี
ฝันเห็นตัวเลขเมื่อคืนนี่
ค่ะ
พระเจ้าเขียนใส่กระดาษแล้วก็ห้อยไว้รวมกันไว้นะ
ค่ะ
จักสิให้ออกตัวใดบ่สิบ่รู้แน่น่ะแต่ว่าเพิ่นบ่ทันได้ให้ออกนะแต่ว่าปู่ก็ส่องเบิ่งอยู่เอ๊ะก็เขียนไว้หลายตัวแท้คือสิให้ออกตัวใดจังซี่นะ
เพิ่นเขียนแบบใดครับปู่เขียนเป็นคู่
เขียนเป็นตัวเลขแล้วก็ห้อยไว้ผูกห้อยไว้
เขียนเป็นคู่นี่บ่ครับปู่
เขียนใส่กระดาษ เขียนใส่แผ่นกระดาษนะ
ค่ะ
แล้วก็เขียนใส่เป็นตัวแล้วก็ผูกไว้ผูกไว้ผูกไว้นำเป็นคือกล่องนี่ล่ะ
ค่ะ
คือจังอยู่กองสลากนี่ล่ะแต่ว่าเพิ่นสิให้ออกใบใดที่ยกขึ้นจังซี่นะ
ค่ะ ค่ะ
บัดปู่เพิ่นเบิ่ง เพิ่นเห็นนั่น ตัวที่เพิ่นผูกไว้ตัวจำได้ซุมนั้นเบิ่งมันก็มีตัวเลขอยู่หลายตัวนะเขียนทุกใบทุกใบแต่ว่า เอ๊ะมันสิเป็นใบใดปู่ก็เลย เบิ่งเล็งๆเล็งเบิ่งใบเดียวใบที่เขาเจ้าว่าสิมันออกนะ
ค่ะ
ว่าสิให้ใบสิมันออกนะ
ค่ะปู่
ใบใดสิมันออกนะ
ค่ะ
ปู่ก็เลยจำได้ปู่ก็เลยเบิ่งว่านั่นใบนี้แล้ว แต่ว่ามัน เป็นเลข3ตัวเด้แต่ว่าปู่เพิ่นมั่นใจว่ามันต้องมา2ตัวจังซี่นะ
ค่ะ ค่ะ
มันเป็น 901
901
901
ค่ะปู่
ใบที่จำได้
ค่ะ คือลักษณะการเขียนนี่เขาเจ้าเขียนเป็นโตโตละใบหรือว่า
ตัวละใบ
โตละใบ
ไปว่าเขียนแต่เลข3ตัว3ตัวหมดนั่นล่ะ
ค่ะ
แต่ว่าซุมนั้นมันเรียงกันอยู่หลายๆปู่ก็เบิ่งมันบ่ชัดน่ะนะก็เขาเจ้าเขียนชัดอยู่ดอกแต่ว่าปู่บ่เห็นชัดนะในความฝันน่ะนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ใบนี้มันเห็นชัดนะ
ค่ะ
ปู่ก็เลยจับมาเบิ่งนะ
ค่ะ
901
โอ้คือเขาเจ้าเขียน3ตัวไว้นำกันเลยแผ่นกระดาษแผ่นเดียวนั่น901
901ใบที่ปู่เห็นชัดๆเป็นใบ901
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าปู่ว่ามันสิบ่มาล่างบ่จะได้บ่ที่บ่งเฮ็ดบ่อยู่ทางคล้ายๆอยู่ทางใต้เด้บ่ได้อยู่ทางบ้านอยู่ทางหยังเด้
ค่ะ ค่ะ
มันสิแม่นเข้า2ตัวซั่นเด้
อืมค่ะปู่
ปู่เลยว่าเอาเขียนลงอีกตัวหนึ่งนะ90นี่ไป
เขียนตัวใดครับปู่ บ่เขียนหมดบ่ครับปู่บ่เขียน901บ่คะ
90 เขียน90ที่จริงมันเป็น3ตัว901อะนะ
9 อืม
อันนี้อันมือเขามาที่แรกเนาะ
ค่ะ ปู่ให้เขียนตัวใดนะคะ90หรือว่า901ครับปู่
9 90เขียนลงตาราง แต่ว่า3ตัวนั่นเขียนทั้งเทิงต่อกันนี่
อ๋อค่ะ901กับ90นะคะปู่
เขียนคู่เดียวนี่ล่ะ
ค่ะ
แต่ว่า90นั่นเขียนลงทั้งตารางทั้งไต่เขียนลงทั้งไต่
ค่ะ
เขียนลงทั้งไต่ไหม ทั้งไต่มองล่างไหม
อืม ข้างในจะเขียน901
เขียน90
901บ่แม่นเหรอครับปู่
901เขียนทั้งเทิงนี่ล่ะแม่นมองทั้งเทิงแม่น นี่ล่ะ901เขียนนี่ แม่นเขียนทั้งไต่90
ค่ะ
ผู้ว่ามันสิมาล่างว่ะ
ค่ะ
เขียนเสร็จตัวล่างนั่นล่ะ90นี่ล่ะ นี่ล่ะมีแนวทางให้นี่ล่ะเห็นเมื่อคืนนี่
ค่ะปู่
เห็นจังซี่ล่ะ
ค่ะ
เขียนใส่ใบห้อยไว้ห้อยไว้มันเอ๊ะสิเอาใบใดออกเนาะบัดนี้วะ กูก็เลยมาเห็นใบนี่ล่ะ
ค่ะ
นี่แหละเส้นขีดเอานี่ขีดก็ได้ว่า ก็สับขีดก็ได้
เอาบ่ครับปู่อัน
นี่นะขีดนี่ นี่แหละนี่ไหน90นี่ล่ะ
อืมเน้น90บ่ค่ะปู่ ปู่ว่ามันสิมาทางล่างบ่ค่ะปู่
กูว่าสิมาทางล่างมันอยู่ทางใต้แม่นบ่อยู่ทางเทิงแหม
โอ
แล้วตัวนี้ก็เน้นนำก็ได้เอา
้ ค่ะ
เพราะมันเห็น3ตัวเนาะ
ค่ะ
เห็น3ตัวอีกตัวตัดออกแล้ว แต่ตัวนี้ตัวเน้นคักๆเลยล่ะนี่78นี่ เน้นหลายตัวปฏิว่าแล้ว ตัวนี้
78อันจังใดก็ค่ะปู่ขนาดก็ลืมแล้วเด้ค่ะปู่
78ปู่ก็ยังไปสรงน้ำโน่นโพนเด้
ค่ะ
เห็นพระเด้
ค่ะ
เด้ละฟาม
ลูกค้านี่ฟังเสียงข้างหน้าค่ะปู่
เห็นพระเด้พระเป็น7เป็น8เด้
อ๋อค่ะ
พระนั่งอยู่สองกลุ่มไหม
ค่ะ
พระเจ้าหาพระเขา มาถวายปู่เต็มเลยนะเต็มเดินเลยนะเต็มเดินอย่ารู้ทั้งไตพร้อมนะ
ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะปู่
ปู่ก็เล่นเน้นไหนเลยแล้ว78
ค่ะปู่นั่น78พร้อม90นำมื้อนี้
พศใหม่มันพศได้ถึงเดียวถึง
พ.ศ. 2567ค่ะ
เอา67อีกตัวนึง เอาไปพศอีกตัวนึง
67บ่ค่ะปู่
พศเขียนต่อ42ก็ได้ หรือซอเก่าๆก็ได้ซอเก่าๆก็ได้ เขียนมาบน แม่นต่อเก่าๆนะ
67บ่ค่ะปู่
67พศใหม่ อันนี้พศไว้นำ
คือว่าพศนำค่ะปู่ฝันเกี่ยวบ่ค่ะจังไดค่ะปู่67 นี่
ปูเจ้าตัวนี้เป็นเลขมัก
ของปู่มัก
เป็นเลขมักปูว่าเพิ่นเคยให้มันนั่นน่ะนะมันเป็นเลขพศใหม่ปูว่าตาม เลขพศ
เอา งวดใดเนาะที่ปู่อั่นว่าน่ะเนาะช่วงต้นปีแม่นบ่ค่ะปู่
นั่นละนั่นละ ปูว่าหาเทียมันมาเพราะว่าปูฝันแบบเก่าๆนะมันสิมาตัวเก่าสินะ
ค่ะ
หาเทียมมาตัวเลขพศ
ค่ะ
แต่บ่เนี่ยใช้ประกาศเอ็นนักพี่เนี่ย นี่นะ เลขมักตัวนี้ผู้มักตามเลขเก่าพศ
โอ้ปู่มักส่วนตัวอันนี้
ผู้มัก แม่นผู้ซื้อได้ผู้ก็สิซื้อจังซี่นะแต่ผู้ซื้อบ่ได้แต่ผู้เลยว่าเป็นตัวมักนะ
ค่ะ ค่ะ
เอาเลขตัวมัก มักพศ ที่จริงมันมา3ตัวเนี่ยพศ2550 67เนาะ
ค่ะ
อันเอาเลขพศนะเอา2ตัวก็พอก็ได้ มันเป็นเลขพศ
คือสิเอา3ตัวเหรอคะปู่567
3ตัวที่เขียนใส่ล่ะ ที่บอกว่าหลายตัวติล่ะ เอาเขียนไปแล้ว
ค่ะ
เขียนต่อได้หันเอากันว่าอันพศ เขียนต่อใส่ล่ะใส่นี่ติใส่ที่ก็ได้เอาแต่ว่ามันสิเป็นบนล่ะผู้ว่า
ค่ะ 567บ่ค่ะปู่
แม่นพศเลขพศคันมันมา3ตัวนะแต่ว่าคันมันมา2ตัวมันก็เป็น67เป็นบ่พศนี่67เป็นบ่
2567ค่ะปู่
2567เขียนใจเทิงๆก็ได้แม่นเทิงๆเก่าๆก็ได้ ไก่โพดยับลงอีก เออแม่นเขียนจักต่อกัน
ต่อได้นะต่อนี่เนาะ
ต่อใส่กันหมก6 7นะต่อกันเลยเป็น3ตัว มันเขียนตัวยับลงอีกบ่ตัดยับลงอีกจับลงจุด
เขียนเป็นตัวไม้เลยบ่คะ
แม่นเขียนนั่นล่ะเขียนตัวไงก็เขียนจังซี่ อันหนึ่งเป็น3ตัวเลขพศเด้อเลขมักเด้อ
ค่ะ
นี่เป็นเลขพศ เลขผู้มักซื่อดอก
ค่ะ
เขียนมาออกพศ เคยมาเนาะ
ค่ะ
เขียนมาเข้า3ตัวนะ
ค่ะ
นี่ก็2ตัว เลขพศเลขผู้มักซื่อดอก
ค่ะ
เขียนมาเลขพศใหม่
ค่ะ
แต่ว่าตัวผู้ใดเมื่อคืนนี่คือตัวนี้แต่ตัวเดียวเห็นตัวเดียวนี่
ค่ะ
ซุปนี่ บ่ชัดดอกปู่แต่ว่าปู่เลยว่ามักพศนี่ล่ะเพราะว่าเพิ่นคือบ่เห็นชัดแต่ว่าตัวนี้เห็นชัดนี่
ค่ะ
ตัว901นี่เนี่ย90นี่เห็นชัดเลย
ค่ะ
ซุปนี่บ่ชัดดอกปู่ว่าเอ๊ะมันเป็นสงสัยอยู่นะปู่เลยว่ามันสิมาตัวพศนี่บ่เนี่ยปู่เลยมักเลยตัวพศ
อ๋อ ในความฝันนี่ปู่ก็เห็นตัวพศบ่คะหรือว่า
บ่เห็นชัด
บ่เห็นชัด
บ่ชัด ปู่เบิ่งเป็นลางๆอยู่แต่ว่าปู่ว่ามันบ่ชัดนะ
ค่ะ
แต่ว่าตัวนี้นี่ชัดนี่ตัว90นี่
ค่ะ
901นี่ชัด ตัวนี้ จำได้แน่บ่จำได้แน่นะปู่ก็เลยว่าเอ๊ะมันสิคือเลขพศเก่าแท้จังซี่นะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าบ่แน่อาจจะมาแม่นบ่ล่ะ
จ้าปู่
เพราะว่าโดยมากก็ งวด63ก็สะลึมสะลือเด้งวดที่เขาเจ้าสิบอกกันไปซื้อเลขนะ
ค่ะ ค่ะ
ผู้นึงสิซื้อ57ผู้นึงสิซื้อ63นะเห็นบ่ฮอดออก 63 ตรง
อ๋อเช้า ประกาศผลตัวน่ะ เช้ามื้อประกาศผลเนาะค่ะปู่
ได้ก่อน
เช้ามื้อเลขออกน่ะนะค่ะ
โอ้แม่นๆเช้ามื้อเลขออกแม่น
ค่ะ
เช้ามื้อเลขออก งวดนั้นเนาะ
ค่ะ
ได้เป็นตัวงวดนั้นได้เป็นตัว เช้าเลขออก
ค่ะ
นี่ละผู้ที่แบบตัวผู้เห็นคักนะ
ค่ะ
ตัว901นี่แหละนี่ละ90นี่ละล่างเจ้าลงล่างไว้90
ค่ะ ค่ะ
ตัวลงล่างคือ78นี่ละตัวนี้ก็78กันมันบ่มา90กันสิมา 78
โอ้ เห็น <laughs> เอาลงหลายเห็นหน้าปู่ขอโทษนะคะปู่
นะ
เอาย่อลงหลายเห็นหน้าปู่
เอ๊ะ
เห็นหน้าปู่พอดีขอโทษปู่ค่ะ ย่อลงแห้งหลายเห็นหน้าปู่ซ้ำ
เห็นก็บ่เป็นหยังดอกติ FC เพิ่นยังอยากเห็นอยู่ <laughs> พอดีบ่
พอดี
จำได้เพียงใดเพียง
เพียงพอดีค่ะปู่
ก็สิมีเท่านี้แล้วนี่ก็ได้
ค่ะ
ผู้นั่นให้ เขามาหลายปานใดแล้วติดตามหลายปานใด
24แล้วค่ะ
โอ้หลายอยู่ตัวนี้
ก็เข้ามาแล้วก็ออกไปแน่นะคะ
มันติดตามอยู่กันฮู้ว่าเขามาหาปู่ก็ได้
ค่ะ
นี่ละปู่ฝันเพิ่มเด้อกันบ่บอกก็หาเทียนมาเนาะ
ค่ะปู่
ว่าผู้คืนฝันเห็นนะ
ค่ะ
ฝันเห็นก็เจ้าห้อยเขียนตัวเลขห้อยไว้ห้อยไว้ห้อยเสมันออกนะแต่ว่าสิให้ออกตัวใดบ่ทันได้รู้นะ
ค่ะ
บัดนี้แต่ว่าปู่เพิ่นไปเหลียวเห็นคักเป็นตัวนี้ตัว901เนี่ย
ค่ะ
ตัวจับเลยจับออกเป็น90นี่ละ
ค่ะ
อันนี้เป็นเลขปู่มักดอกปู่ว่าหาเทียนมันมาจังซี่นะ
ค่ะ
หาเทียนมาเพราะว่าเลขพ.ศ.เลขพ.ศ.เพิ่นเคยให้อยู่
ค่ะ
เพิ่นเคยให้งวดนั้นมันก็มาอยู่ได้งวดนั้นแม่นบ่ล่ะ
แม่นค่ะปู่มาอยู่
ที่อันแต่ว่าบ่ได้เขียนลงงวดนั้นมันเป็นกลับหัว
ค่ะ ค่ะ
มันเป็นกลับหัว
ไอ้97นี่บ่ครับ
มันเป็นงวดนั้นมันออกอีหยังล่ะ67บ่
ค่ะ
งวดนั้นมันออก67บ่หรือ97
97
97บ่นี่ล่ะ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 มันกลับหัวงวดนั้นผู้บอก
ค่ะ
กลับหัวผู้ให้อีหยังให้67บ่
67ค่ะ
นั่นล่ะมันออก97บ่แน่มันออกแล้วก็ออกได้อีกเนาะ
ค่ะ
นี่ล่ะรวมกันไว้จังซี่ล่ะสิว่าหลายตัวก็บ่นั่นดอกมันก็บ่หลายตัวดอกเพราะว่าเขามาเพิ่มก็มี901แต่ตัวนี้ผู้ก็ยังมั่นใจคือเก่าเด้อ ตัว 78เนี่ย
78 ค่ะ
ตัว78เนี่ยแม่นว่าออกเพียนบ้านแล้วก็ให้ตามคือเก่านะ
ค่ะ
เพราะว่า มื้อนั้นเขามาเพิ่นก็ถามอยู่เนาะ
ค่ะ
FC เพิ่นก็ถามอยู่นะ
ถามค่ะ
ว่ามีอันให้ไปทางลาวบ่นะผู้ก็ว่าเอานำอยู่นี่ล่ะนะ
ค่ะ ค่ะ
มันก็มาอีหลีแต่ว่ามันมาวันที่26บ่
แม่นค่ะ26
26
วงหนึ่งหันมื้อวันศุกร์หั่นบ่ค่ะ
มันมาลางเลย87แม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
มันก็เข้าอยู่เด้เฮาก็กลับเอาเนาะ
ค่ะ
เฮากลับเอาก็ถือว่ามาอยู่มันมาอยู่นะ
ค่ะ
ไปเที่ยวเพี้ยนบ้านก่อนแล้วก็สิจักสิมาออก รัฐบาลไทยเฮานั่นล่ะบัดนี้รัฐบาลไทยเฮาสิมาตรงๆเลยล่ะ78
ค่ะปู่
แต่ซุม3ตัวนี่เฮาพิจารณาเบิ่ง
ค่ะ
ก็ถือว่าบ่หลายตัวดอก FC มินสู่ผู้คนเด้อ
ค่ะปู่
นี่ล่ะเขามาผู้ก็มีตัวเลขให้อยู่เพราะว่าผู้เห็นเป็นตัวหาเทียนมาเนาะ
ค่ะ
คันบ่บอกก็หาเทียนมานี่ก็ได้ แต่บ่แน่นอนนี่ก็ได้ เพราะฝันเห็นเป็นตัวก็เลย ให้เขามาเอานะ
ค่ะ
ให้ FC เพิ่นได้เห็นได้ไลฟ์สดนำเนาะ
ค่ะปู่
เอามีโชคมีหมานทั้ง FC มินสู่ผู้ทุกคน4 โมงแลงวันที่2ได้เฮหมดประเทศรถน้ำปูก็ได้
ค่ะ
เอาเจริญพร
ขอบคุณค่ะปู่กราบนมัสการนะคะ สาธุค่ะ เอาสรุปตัวเลขสำหรับช่วงแรกนี้นะคะ พี่น้องคะแนวทางตัวเลขจากปู่วัดป่าอุดรนะคะมื้อนี้ก็มาติดตามคือเก่าบ่ทันได้แม่นโค้งสุดท้ายนะคะ พี่น้องคะโค้งสุดท้ายคือเสาร์วันที่ 2 พฤษภาคมนะคะเดี๋ยวอาจจะติดตามแนวทางของปู่ให้อีกเทื่อนึงนะคะ พี่น้องคะมื้อนี้ตัวเลขที่ปู่เราเห็นในความฝันก็คือที่ปู่เราจำได้901แล้วก็90นะคะ พี่น้องคะส่วนปีพศเนี่ย2567นี่ปู่เรามักเป็นการส่วนตัวนะคะพ่อแม่พี่น้องคะจังใดก็อย่าลืมแคปหน้าจอตัวเลขเอาไว้พร้อมเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าตัวเลขก็มีเข้ามีหลุดนะคะ มีเข้ามีหลุดทุกๆตัวนะคะมื้อนี้ตัวเลขให้ไว้นี่ก็เป็นเพียงแนวทางสำหรับที่สิตัดใจในการตัดสินใจเลือกซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเด้อค่ะเด้อพ่อแม่พี่น้องคะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นนะคะ ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนนะคะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังค่ะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนโชคโชคหมันหมานลำลำรวยๆเฮงๆปังๆค่ะ ขอให้เป็นเศรษฐีเป็นมหาเศรษฐีไปนำกันสุขุสุขคนนะคะสำหรับแนวทางมื้อนี้ค่ะ ต้องขอขอบบุญขอบคุณข้อมูลตัวเลขแนวทางจากปู่วัดป่าอุดรค่ะ พี่น้องคะเน้นย้ำอีกรอบนึงนะคะ ตัวเลขมีเข้ามีหลุดเด้อพี่น้องเด้อตัวเลขชุดนี้เป็นเพียงแนวทาง เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ พี่น้องคะเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ปู่เราบ่ได้รับประกันนะคะ ว่าตัวเลขชุดนี้สิต้องมาสิต้องออกนะคะ แต่ว่าปู่เราฝันแบบนี้ ปู่เราก็ให้มาแบบนี้ จังใดให้พ่อแม่พี่น้องพิจารณาดีๆ ก่อนสิตัดสินใจลงทุน เพราะว่าการลงทุนมีความเสี่ยงสูงนะคะพ่อแม่พี่น้องคะแล้วก็สำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะ ถ้าบ่อยากสิพลาดกับตัวเลขเด็ดๆเด็ดๆแบบนี้นะคะ พี่น้องคะ <laughs> ถ้าบ่อยากสิพลาดกับตัวเลขเด็ดๆแบบนี้ค่ะ พี่น้องคะเขามาแล้วก็อย่าลืมค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะ เพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารตัวเลขเด็ดๆดังๆ จากทางรายการนะคะพ่อแม่พี่น้องคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็สิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนไปก่อนค่ะ เอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้านะคะ พี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ